สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เข้าสู่วันแห่งความรักและความยินดีนะครับ ในงานฉลองมงคลสมรสระหว่างคุณมันทิราใบมาก และคุณวิรุณวีระดานุวงศ์หรือคุณเมย์และคุณเต็นกับวันสำคัญแห่งความรักของคุณเมย์และคุณเต็นนะครับ ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ววันนี้ผมฌอน ณวัฒน์พลครับ รับหน้าที่ในการเป็นพิธีกรดูแลทุกท่านในช่วงของงานฉลองมงคลสมรสในช่วงเที่ยงในวันนี้ เรื่องราวความรักของคุณเมย์และก็คุณเต็นนะครับ ได้เกิดจากการคบหาดูใจกัน และได้แปลเปลี่ยนความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจากคนรู้จักเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่รู้ใจ จนกระทั่งวันนี้ที่โอกาสมาถึงครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทั้งสองครอบครัวเองก็ได้มีการจัดพิธีมั่นหมายสมรสตามธรรมเนียมประเพณีนะครับ ซึ่งก็ได้มีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเองได้มาร่วมแสดงความยินดี และก็ได้มาร่วมสร้างโมเมนต์ดีๆในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่น่าอบอุ่นมาก และในช่วงนี้เองครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเองจะได้มีโอกาสในการร่วมในงานฉลองมงคลสมรสเองในวันนี้นะครับ ทุกความรักย่อมมีเส้นทางของการเริ่มต้น และก็ยังคงดำเนินต่อไปไม่มีวันสิ้นสุด เดี๋ยวหลังจากนี้ครับเราจะมาร่วมสร้างโมเมนต์ดีๆ แล้วก็มาร่วมเป็นกำลังใจในความรักของคุณเมย์และก็คุณเต็นเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าอะไรกันแน่นะที่ทำให้คุณเมย์นะครับแล้วก็คุณเต็นแล้วก็เราทุกคนนะครับได้มาอยู่ร่วมกันในงานในวันนี้ และหลังจากนั้นในช่วงท้ายหากเพื่อนเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าสาว สาวๆหรือหนุ่มๆคนไหนที่ยังโสดอยู่ แล้วอยากจะมีโมเมนต์ความรักดีๆแบบคุณเมย์แล้วก็คุณเต็นบ้างก็อย่าลืมออกมาลุ้นรับช่อดอกไม้กันได้ เชื่อว่าทุกท่านนะครับคงพร้อมแล้วที่อยากจะพบกับทางเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวของเราครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมืออย่างยิ่งใหญ่ให้กับทางเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวของเราคุณเมย์และคุณเต็นครับพี่เกียรติทุกท่านครับพระเอกและนางเอกของเราคุณเมย์และคุณเต็น ว้าวเป็นคู่บ่าวสาวที่น่ารักและก็เหมาะสมกันมากนะครับเชื่อว่าก่อนที่เราจะได้มีโอกาสในการพูดคุยกับทางคุณเมย์และคุณเต็นนะครับ งานในครั้งนี้ก็ได้มีผู้ใหญ่ที่ทั้งสองคนนั้นเคารพรักอย่างยิ่งนะครับ ที่จะได้มาร่วมอวยพรให้กับทางคุณเมย์และคุณเต็นด้วยกันครับ โอกาสนี้ใคร่ขอเรียนเชิญทางคุณวิทยาอาทิปนันท์อดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้เกียรติขึ้นอวยพรทางคุณเมย์และก็คุณเต็นด้วยกันครับขอเสียงปรบมือเรียนเชิญครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอยากจะได้ยินเสียงของเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราเสียเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวให้ทางคุณเมย์แล้วก็คุณเต็นนะครับก้าวขึ้นมาข้างหน้าอีกคนละหนึ่งก้าวนะครับ เพื่อที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเองจะได้เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราได้ชัดขึ้นนะครับนี่เห็นลุคของเขาในชุดทักซิโดเต็มตัวแบบนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
หล่อมากค่ะ
ชัดเจนไหมฮะ <laughs> อ่ะแล้วถามทางคุณเต็นบ้างครับ คือปกติทางคุณเมย์เจ้าสาวของเราเป็นคนสวยอยู่แล้ว วันนี้เห็นลุคเจ้าสาวของเราในชุดแต่งงานสีขาวแบบนี้เป็นยังไงบ้างฮะอ่ะให้ให้สแกน มันนานเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็เหมือนตามเพลงที่เปิดเปิดตัวเลยครับ Beautiful in White ครับ
ว้าวเหมือนตามเพลงที่เปิดเลยนะ Beautiful in White คนสวยในชุดสีขาวก็นั่นคือก็คือเจ้าสาวของเรานั่นเองนะว้าวขอเสียงขอเสียงปรบมือให้คุณเมย์และคุณเต้นหน่อยได้ไหมฮะไม่มีก็คืออันนี้อยากอยากถามอยากถามคุณเมย์ว่าตอนตอนนั้นเจ้าบ่าวของเราเป็นยังไงบ้างตอนที่เราเห็นแล้วแบบอ่ะปิ๊งครั้งแรกเนี่ย
เออก็คือเขาเขาดูดีกว่านี้ค่ะตอนนั้น
<laughs> เดี๋ยวนะตอนนี้ก็ตอนตอนนี้ก็ดูดีใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ดูดีใช่ไหม
แบบว่าผอม ค่ะ
อ๋อโอ้เจ้าสาวของเราเป็นคนชัดเจนมากตอนนี้ตอนนั้นตอนนั้นก็ดูดีกว่านี้แต่ตอนนี้ก็ดูดีนะคุณแม่ <laughs> ตอนนี้คือจริงๆเขาดูดีอยู่แล้วแล้วก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมฮะก็คือตอนตอนที่เราได้เจอกันตอนนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วก็ขออนุญาตถามทางคุณเต็นท์ก่อนแล้วกันนะฮะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนเนี้ยคนที่ยืนข้างๆเราคนเนี้ยครับเป็นคนที่เรารู้สึกว่าอ่ะคนนี้แหละคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเราลองเล่าให้แขกผู้มีเกียรติฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็อะไรที่ทำให้เลือกคนนี้ก็คือ อย่างที่บอกครับคือเราสองคนอย่างตัวผมอะผมชอบเขาอยู่แล้วครับ แล้วก็พอเราได้แบบลองทำความรู้จักกันจริงๆแบบไปเจอครอบครัวเขาไปเจอแม่เขาอะไรอย่างนี้แบบเจอป้าอย่างเงี้ย
อืม ว้าวครับ
ที่แบบเขาเขาเขารับเราเหมือนลูกด้วย แล้วยิ่งบวกกับเมย์คือแบบผมพูดได้เลยว่า
อืม
คุณสมบัติการใช้ชีวิตคู่คือเมย์มีครบครับ
แล้วสำหรับคุณเมย์ครับอะไรที่ทำให้คุณเมย์รู้สึกว่าผู้ชายที่ยืนข้างๆเราคนนี้ครับเป็นคนที่เรารู้สึกว่าอ่ะคนนี้แหละเราปักหมุดลงที่คนนี้คนนี้คือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเราเล่าให้แขกผู้มีเกียรติฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือเต็นจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะคะคือดูภายนอกเขาเหมือนจะแบบดูแบดแบด
อืม ไมโครเวฟเลย <laughs> เป็นผู้ชายดูเป็นไมโครเวฟนะฮะ
แต่ว่าพอได้รู้จักอะค่ะคือเขาอะดูแลเราเหมือนใน present ที่บอกคือทั้งเราและครอบครัวเขาดูแลเขาเก็บรายละเอียดทุกทุกอย่าง
อืม อ๋อเป็นคนใส่ใจเป็นคนมี detail ในทุกเรื่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่เขาเป็นคนละเอียดอ่อนมากแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีคนนึงแล้วก็แบบเออเขาดูเขาไม่ใช่แค่รักเราอะค่ะเขารักรักแม่รักทุกคนในครอบครัวเรา
อืม แล้วก็รักคนในครอบครัวเราด้วย
ใช่ค่ะ
อุ๊ยคุณสมบัติดีมากหล่ออร่อยย่อยง่ายตอบไลน์ไวนะฮะ
ครับผมไม่เถียง
นะครับก่อนที่บ่าวสาวของเราจะได้ไปพักผ่อนนะครับเชื่อว่าทางคุณเมย์แล้วก็คุณเต้นเองมีบุคคลนะครับที่อยากจะพูดถึงนะครับหรือว่ามีใครที่อยากจะกล่าวขอบคุณนะครับเดี๋ยวให้ทางคุณเมย์นะครับคุณเมย์มีใครที่เราอยากจะกล่าวขอบคุณเป็นพิเศษหรือว่าอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับเรียนเชิญได้เลยครับ
ก็อยากขอบคุณแม่นะคะที่เอ่อเลี้ยงเรามาอย่างดีแล้วก็ทำให้เราอ่ะมีวันนี้แล้วก็อยากขอบคุณป้าญาติพี่น้องทุกคนนะคะที่เอ็นดูทั้งเมย์และเต็นท์ขอบคุณทางบ้านเต็นท์แม่เต็นท์แล้วก็ญาติๆของเต็นท์นะคะที่เอ็นดูหนูเหมือนเป็นลูกสาวคนนึงก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้ ขอบคุณแม่ผมก่อน ที่ถึงแบบเลี้ยงดูผมมาได้ดีถึงวันถึงนี้ครับ แล้วก็ถึงแบบจะงุ้งงิ้งกันบ้างไงก็ ก็ยังรักเหมือนเดิมนะ โอเคแล้วก็ขอบคุณแม่ของเมย์ด้วยครับที่ อย่างที่พูดไปในคลิปก็คือเลี้ยงดูเมย์มาอย่างดีและให้โอกาสผมได้ทำความรู้จักคุณเมย์ครับก็ ผมจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับ
คุณเมย์แล้วก็คุณเต็นครับ
ขอบคุณครับ
ว้าว